ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณ
พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ
จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่ปิยดาเด้อค่ะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ นี่เอา
ของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ของของเยอะแยะมากมายเลยค่ะมาฝากน้องใบบัวัจ้าเป็นวันเกิดของน้องใบบัวคุณแม่ส่งมาตลอดเลยจ้า
ขอบคุณมากคร บ น้ำผึ้งเดือนห้าด้วยหวาน
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่ที่เมตตานะคะ ขอคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆขอบคุณมากๆจ้า
ครับขอบพระคุณครับขอให้แม่คุณรวยขึ้นขึ้นไปครับ
ช่วยมาเท่าไหร่กลับไปร้อยเท่าพันเท่า
นี่ค่ะคุณแม่คะ
ครับ
เห็นแม่ควานร้องเพลง
โอ้
บ่อยๆก็ซื้อน้ำผึ้งมาฝากนะคะ
ยดูสิ มีทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ขนมนมเนยเต็มเลยค่ะคุณแม่นะคะ
อันนี้จะโอ้ ของน้องใบบัวลองให้ใบบัวกินดู
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะ คุณยายนะคะอ่ะ มาดูสิ
ลองป้อนดูสิจะกินไหม
กล้วยนะคะ กล้วยตากจากคุณแม่ปุญญาดาค่ะ
สงสัยถ้าจะจะเป็นยังไงเนาะจะกินไหม
มาชมกันเลยค่ะ
หิดแกะ
มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
ไม่ต้องแกะหรอก
ไปแล้วนู่น
อ่ะทึ่งทึ่ง
มาแล้วโอ้ยเล่นมีถูกใจโอ้
ขอบคุณค่ะคุณแม่ปุญญาดาหรือยังคะอ่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ จ้าสวยๆก่อนลูก จ้าสวยๆอุ้ยแม่แม่ได้อะไรมาฝากหนูจ๋าอุ้ยดีใจค่ะยายสะกิดยายใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ยคุณ โอ้ยแป๊บหนึ่งก่อนลูกเอ้ยยายจะแป๊บหนึ่ง
โอ้คุณยายจ๋า
ตรวจเดี๋ยวนี้
เออเออค่ะขอบคุณคุณแม่ปุญญาดาคุณแม่หน่อยมากๆเลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่เขาแกะออกได้ ได้ได้อ่ะเอาคุณ
ไปไว้เนี่ยดึง
สำหรับพัสดุ
โอ้ยจ้า
เสือ
ส่งมาให้ลูกสาว
สวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้า โอ้ยคนเก่งคนเก่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขนมหวานหรอก
อ่ะ
กล้วยกล้วยกล้วยตากล้วยตา
กล้วยกล้วยลูกกล้วยอ่ะตากน้ำผึ้งอ่ะอบน้ำผึ้ง เอาเอาลูกหล่ะอ่ะอ่ะบัวไม่กล้าถ้าไม่จับลูกก่อนไม่กล้ากินเอาลูกอ่ะเอาบัวอ่ะ
เดี๋ยวแม่จ๋ากินให้ดูแม่จ๋ากินให้ดู
เอาอ่ะ จ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าอ่ะ อ่ะเออกินเลยลูกหล่ะอุ้ยของอบน้ำผึ้งเด้อลูกหล่ะคนเก่ง โอ้ยลูกเขาโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นไม่หนูเอ้ย
กล้วยลูกกล้วย ไหนรู้แม่จ๋าดูไหม หนูจะกินเซี่ยงไฮ้ป่ะลูก อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะเนี่ยมากินหนูแล้วอร่อยค่ะลูกอ่ะ อ่ะกินดูก่อนกล้วยกล้วย
โอ้ยแม่อุตส่าห์เอาของขวัญวันเกิดมาให้หนูได้หนู
อ่ะกล้วยเร็วๆคนเก่งแล้ว นี่กล้วยหน่อยแล้ว ดูค่ะแม่แม่จ๋าดู
ดีเลย
เอาลองกินได้นี่ลูกหลานพี่โป้
พี่โป้โอ้พี่โป้น่าจะกินอยู่
มาลูกมาทางนี้มา
เอามาให้มาละ
ถามมาทางนี้มาแล้ว
หนูจ๋าจะกินเซี่ยงไฮ้เหรอคะ
เร็ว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 เชียงให้
เอาหนูจ๋าหนูจ๋าทางนี้ลูกมาหนูคนเก่ง
น้ำมัน
เอาคนเก่งน้องใบบัว
เครื่องนี้น้ำมันมันพุ่งกินอยู่
เอาใบบัวลูกเอาใบบัวจ้า
ไปเติมน้ำมันแล้ว
คนเก่งคนเก่งอร่อยอร่อยลูกอร่อยอร่อยอ่ะเอาคนเก่งอุ้ยอะไรคนเก่ง
เติมใส่ไว้เลยมันอ่านน้ำมันพึ่งมาไว้เป็นกระร่อน
พี่จูชอบกินแบบนี้นะหนูกินเป็นไหมอาปากไหมอาปาก
โอ้ย
ยำยำ
ถ้าไม่ค่าถ้าไม่ค่าเลยมันเป็นแฟน
อร่อยไหมคะอุ้ยถูกใจ
กินกินอร่อยใจ จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้า
จ้า
เอาคนเก่งอ่ะ โอ้ยจะเป็นจิตใจแล้วโอ้ยจิตใจแล้วใบบัวโอ้ยใบบัวต้อง
โอ้โหคุณแม่จ๋าลูกสาวชอบปีโป้
โป้
ลูกสาวชอบปีโป้
เก่งเก่งโอ้ยชอบ
เอาพี่ตังพี่ตังมาป้อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยหนูจ๋าขอกินหน่อยหนูจ๋าขอกินหน่อยค่ะ
อร่อยจิตใจแล้วลูก จ้าจ้าสวยลูกจ้า
ถูกใจปีโป้แล้ว
กลัวกลัวเครื่อง
ถูกใจปีโป้แล้วโอ
โอ้ย้
ยกินเหมือนพี่จูเนี่ยเลย
เออกินเหมือนพี่จูเลยลูก
พี่จูก็ชอบปีโป้เหมือนกันหนูจ๋า
โอ้
ขอบพระคุณ
อู้คนจีนตัวนี้แม่ ไป
<laughs> ลูกสาวชอบปีโป้ค่ะคุณแม่
จ้ามันยาก
ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่หน่อยก่อน
เอาลูกหลาน จ้าเสือก่อนจ้าเสือคุณแม่ตุกให้โอ้ยคนเก่งขอให้แม่
จ้าช่วยโอ้ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ
อืมสุขภาพแข็งแรงด้วยแม่เด้
ขอบคุณที่เมตตาเด็กหญิงใบบัวค่ะ
อขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆจ้าโอ้ยใบบัวอร่อย
เห็นคุณแม่ควันชอบร้องเพลงให้ฟังก็ส่งน้ำผึ้งมาให้แม่ควันขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่โอ้ย
โอ้ยน้ำผึ้ง โอ้ยลูกสาวหิวป้อนไม่ทันลูกเอ้ยเดี๋ยวก่อนแก้แก้ไม่ทัน
หนูชอบกินเหมือนพี่จูเลยเหรอคะโอ
โอ้ยเก่ง้โอ้ยเหมือนผิวเลย
ยหนูเล่นดินทรายค่ะคุณแม่กองทรายจากคุณแม่กรแล้วก็คุณพี่ลูกน้ำก็มาถึงแล้วนะคะขนมอร่อยอร่อย
เดี๋ยวก่อนจะทำความสะอาดให้ก่อน จ้าจ้าสวยก่อนสวยๆโอ้ยคนเก่ง
จากคุณแม่ปุญญาดาก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้ดูค่ะบัดดี
โอ้ยอาหารลูกสาวชอบ
หนูชอบแบบนี้ โอ้
โอ้ย โอ้ยหล่นหล่นลูกเอ้ย
คุณแม่จ๋าดูลูกสาวชอบแบบนี้เหรอคะ โอ
เก่งเอ้ยพ้อก่อนพักพักก่อนจ้าพักแค่หน่อยก่อน
ยขอบคุณค่ะ พักก่อนพักเบรกก่อน
กินจากสามอันก่อนแค่นี้
ไปกินมัมมัมเพราะแม่จ๋าด้วยไป เนาะขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่หน่อยปุญญาดานะคะ ที่เมตตาหนูจ๋านะคะ
โอ้ยขอให้คุณแม่
ขอบคุณนะคะ
รวยๆเฮงปังๆ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ